ธรรมยุ่น เทพบุตรจอมล่องหางจากนครดินฟ้า ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ไปได้ต่อนะครับ
สุดยอด การเดินทางยอดเยี่ยม โยก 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 ตีลังกาเดี๋ยวนี้
สุดยอดนะครับ เดี๋ยวสิถอยซูมให้เบิ่งนะครับ เบิ่งคอ เพราะว่ามีควันติดนะฮะ เอาครับ มาลุ้นมาเชียร์นะครับ สิไล่เทพเวลาได้บ่นะครับ เทพเวลาเฮ็ดไว้ 300 คะแนน 100 ผ่านไปนะครับ
อีก 150
สุดยอดนะครับ เป็นคู่เดือดแห่งปีเลยครับ ประกบหางระหว่างเทพเวลากับธรรมยุ่นพี่น้อง คิวแรกเป็นของเทพเวลานะครับ ทำเวลาได้ 300 คะแนน นี่คือของธรรมยุ่นครับ นะ มาลุ้นกันครับว่าสิไล่เทพเวลาได้บ่นะครับ ตอนนี้ 100 คะแนนผ่านไปพี่น้อง ความเบามีให้เห็นนะครับ
150
150 ผ่านไปครับ ธรรมยุ่นครับ เอา เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง สิไล่เทพเวลาได้บ่นะครับ
มันจะยังติดตลอด ให้ความสนใจด้วย ให้ความสนใจเบิ่งกันไปนำ 180 ผ่านไป
180 ผ่านไปครับ
มาถึงตรงนี้ปิดประตูแพ้
นะ
เปิดได้บ่
เอาละครับเอา ได้ลุ้นครับพี่น้อง
เปิดได้บ่ติดตาม
เบาแห้งครับ
ปะวาย จะว่าโอ้โหนี่มันได้200
แต่ความเบามีเห็นนะครับ บังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆ
ให้ความสนใจกับเลขบวกนะครับ ให้ความสนใจกับเลขบวก220ผ่าน ให้ความสนใจมากๆเบิ่งไปน้ำกัน เบิ่งไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกันเด้อ ลงไป30แล้ว เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเด้อ40ผ่านไป เบิ่งคักๆ5 6 7 8 9 50ผ่านไป
อ้าว250 ผ่านไปครับ
สุดยอด ยังทำเวลานะครับ ตามมา เต้260คะแนน
260 คะแนนครับ
กินข้อผล
<laughs> กะคันเปรียบเทียบใส่กับคันตุบหางก็ถือว่าแพ้เทพเวลานะครับเทพเวลาเฮ็ดได้300คะแนน ส่วนบั้งไฟล้านของธรรมยุ่นได้260นะครับ แต่ตัวเลขที่พี่น้องไทยตำไทยสูงกันนั้น ชนะนะครับ สุดยอดครับพี่น้องปรบมือทั้งสองบังนะครับสุดยอดมากๆครับ